บเต้นกบเต้นลงน้ำน้องเต่าไปใส่เนาะมื้อนี้เนาะ หาน้องเต่ากันเด้อ ปกติก็สิเห็นเพิ่น ไผ่แต่บ่มีหนอ หนอไปใส่เบิดหนอเอาไปกินเบิดแล้ว เลยบ่เขียบเพิ่น มีเบิดซุอย่าง ต้น ผักชะอม ไผ่ นี่ก็น้องปลา น้องปลาเข็ง ปลาหมอ น้องปลาหมอ ต้น จีน แซ่บเข้ากันดี มื้อนี้บ่มีตำบักหุ่ง มีนี่ไอ้ตำบักหุ่งกับขนมจีนเนาะซั่วขนมจีน ต้นกระชาย ยอดบวบ นะต้นบักอันเขียบ เขียบ เขียบ ไผ่ นี่ก็เรียกว่าเขียบเพิ่น มีเบิดซุอย่าง ต้นกระชาย ยอดบวบ นะต้นบักอันเขียบ ต้นมะเขียบมันคู่สระก็เต็มเลยพี่ จักอีกจักปีสองปีนู้ทางขายนี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงาม ต้น นี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงามนี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงาม ไผ่ นี่ก็ ไผ่ นี่ก็กบเต้น กบเต้นลงน้ำ น้องเต่าไปไสน้อมื้อนี้น้อ หาน้องเต่ากันเด้อ ปกติก็สิเห็นเพิ่น มาเด้อ ผู้ใดสิมาแวะชม มาเที่ยวหา เบิ่งผัก เบิ่งผักนี่ นี่ ต้นเขียบน้อย เบิ่งผักนี่ ผักคุณเลิศ <laughs> ผักชะอม น้องปลา น้องปลาเข็ง ปลาหมอ น้องปลาหมอ เรียกปลาเขียบเพิ่น มีเบิดซุอย่าง จะแซ่บ เอาไปห่อเมี่ยงปลาเผาแซ่บ เรียกปลาเขียบเพิ่น มีเบิดซุอย่าง พี่น้องเคยกินบ่บักแข้งขม มันบ่ดก อันนี้คือกระชายมัน เบิ่งผัก เบิ่งผักนี่ นี่ ต้นเขียบน้อย เบิ่งผักนี่ ผักคุณเลิศ <laughs> กบเต้น กบเต้นลงน้ำ น้องเต่าไปไสน้อมื้อนี้น้อ หาน้องเต่ากันเด้อ ปกติก็สิเห็นเพิ่น นี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงาม แต่บ่มีหน่อ หน่อไปใส่เบิด หน่อเอาไปกินเบิดแล้ว น้องปลา น้องปลาเข็ง ปลาหมอ น้องปลาหมอ มันเทื่อก็ลืมเด้ ต้นกล้วยกำลังขึ้น กิน แซ่บเข้ากันดี น้องปลา น้องปลาเข็ง ปลาหมอ น้องปลาหมอ พี่น้องดูว่าสิ เห็นบ่ ผู้ใดมักขมๆ ก็ต้องมากินหมากแข้งขม จะแซ่บ เอาไปห่อเมี่ยงปลาเผาแซ่บ ไผ่ นี่ก็กอ อันนี้คือกระชายมันนี่ เขียบ ต้นกระชาย ยอดบวบนะ ต้นบักอันเขียบ เรียกว่าเขียบเพิ่น มีเบิดซุอย่าง น้องปลา น้องปลาเข็ง ปลาหมอ น้องปลาหมอ กบเต้น กบเต้นลงน้ำ น้องเต่าไปไสน้อมื้อนี้น้อ หาน้องเต่ากันเด้อ ปกติก็สิเห็นเพิ่น กบเต้น กบเต้นลงน้ำ น้องเต่าไปไสน้อมื้อนี้น้อ หาน้องเต่ากันเด้อ ปกติก็สิเห็นเพิ่นกิน แซ่บเข้ากันดี นี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงาม มาเด้อ ผู้ใดสิมาแวะชม มาเที่ยวหา นี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงาม มื้อนี้บ่มีตำบักหุ่ง มีนี่ ตำบักหุ่งกับขนมจีนเนาะ ซั่วขนมจีน เบิ่งผัก เบิ่งผักนี่ นี่ ต้นเขียบน้อย เบิ่งผักนี่ ผักกุนเลิศ <laughs> เป็นต้น นี่เห็นปะ นี่ นี่ สวยงามเลย ผักเขียบเพิ่น มีเบิดซุอย่าง กิน แซ่บเข้ากันดี ลางเทื่อก็ลืมเด้ ต้นกล้วยกำลังขึ้น มื้อนี้บ่มีตำบักหุ่ง มีนี่ ตำบักหุ่งกับขนมจีนเนาะ ซั่วขนมจีน มาเด้อ ผู้ใดสิมาแวะชม มาเที่ยวหา เบิ่งผัก เบิ่งผักนี่ นี่ ต้นเขียบน้อย เบิ่งผักนี่ ผักกุนเลิศ <laughs> ไผ่ นี่ก็กอต้นจีน แซ่บเข้ากันดี มื้อนี้บ่มีตำบักหุ่ง มีนี่ ตำบักหุ่งกับขนมจีนเนาะ ซั่วขนมจีน มาเด้อ ผู้ใดสิมาแวะชม มาเที่ยวหา